มาทำแรปทูน่าข้าวโอ๊ตฟักทองกันค่ะทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากค่ะทุกคน ช่วงนี้ไก่เบื่ออาหารไทยนะคะ ก็เลยขอมาทานแรปบ้างค่ะ แต่อยากได้เมนูเพื่อสุขภาพแล้วก็ไฟเบอร์สูงนะคะ วัตถุดิบที่ไก่ใช้มีตามนี้เลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ สูตรนี้ไก่ใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ แล้วก็ฟักทองนึ่งค่ะ ตามด้วยข้าวโอ๊ตของ macgarret นะคะ เป็นข้าวโอ๊ตแบบละเอียดค่ะ ซึ่งเป็น carb ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ค่ะ สามารถไปทำอาหารคาวหวานได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ โดยไก่จะใช้ข้าวโอ๊ตอยู่ที่เจ็ดช้อนโต๊ะค่ะ แล้วขอเพิ่มความกลมกล่อมด้วยกล้วยน้ำว้าอีกสองลูกค่ะ ตามด้วยนมเปรี้ยวนะคะ สูตรไหนก็ได้ค่ะ ใส่เข้าไปเพื่อให้มีน้ำเพื่อให้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ ไก่ลืมหั่นกล้วยแล้วก็ฟักทองค่ะ ก็เลยใช้ช้อนหั่นแทนนะคะ จากนั้นก็ปั่นทุกอย่างรวมกันนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ จะได้ความเข้มข้นอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาใส่ถ้วยเพื่อไปทำแรปบนกระทะกันค่ะ ความหนืดของแรปเนี่ยประมาณนี้นะคะ ถ้าเหลวกว่านี้เวลาเอาไปทำแรปจะแตกค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ อารมณ์เหมือนเราทำขนมโตเกียวนะคะ วนๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ รอให้แป้งด้านบนแห้งนะคะแล้วค่อยกลับด้านค่ะอ้ออย่าลืมใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ค่ะ และจะได้แป้งแรปออกมาสีน่ากินแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็มาใส่น้ำสลัดนะคะ แล้วก็ผักที่ชอบค่ะ วันนี้ไก่ใช้เป็นผักคอแล้วก็จะเป็นแรปทูน่าค่ะ ใส่ลงไปเลยแบบจุกๆนะคะ วันนี้ต้องเอาให้อิ่มค่ะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดเพิ่มความนัวอีกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็มาห่อแรปกันค่ะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของไก่เลยค่ะ มาดูผลงานกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน คือมันน่ากินมาก มาลองชิมกันค่ะ แป้งแรปเนี่ยจะมีความหวานของฟักทองนะคะ แล้วก็กล้วยค่ะ คือแป้งมันไม่จืดนะคะ มันมีความนัวๆค่ะ กัดเข้าไปในคำเดียวเนี่ยฟินมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ไปละค่ะ